เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่เลยที่มีการรายงานข่าวกันออกมาว่าทาง Facebook เนี่ยเขาจะมีการฟ้องร้องรัฐบาลไทยนะคะที่ไปสั่งการเขาให้ทำการบล็อกเพจ Royalist Marketplace อันนี้ทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ขอให้ Facebook สำนักงานใหญ่บล็อกเพจหรือบัญชีผู้ใช้ที่มีเนื้อหาพาดพิงสถาบัน เช่นกลุ่ม Royalist Marketplace โดยอ้างเหตุผลว่าขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนสากลและกระทบต่อเสรีภาพในการแสดงออก เพราะฉะนั้นทาง Facebook เขาก็เลยใช้ข้อนี้นี่แหละเป็นเหตุผลที่จะฟ้องรัฐบาลไทย ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เลยยืนยันนะคะว่าการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ถูกต้องตามกฎหมายไทย เราไม่ได้มีการใช้อำนาจเผด็จการ ทุกคนต้องเคารพกฎหมายของแต่ละประเทศ รัฐบาลไม่เคยไปก้าวล่วงต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการฟ้องร้องเรื่องนี้ เราสามารถใช้กฎหมายไทยไปสู้ได้อยู่แล้ว ไม่แตกต่างกันกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส คุณพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ค่ะ บอกเลยว่าเราพร้อมที่จะเดินหน้าดำเนินการตามกฎหมายของเราต่อไป เมื่อพบอะไรที่ผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการ กรณีนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ไทยดำเนินการไปถึงเจ้าของแพลตฟอร์มที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลไทย มีการส่งคำสั่งศาลไปให้ลบเนื้อหาต่างๆที่ไม่ถูกต้องภายในเวลา สิบห้า วัน เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ดำเนินการเราก็จำเป็นต้องจัดการกับแพลตฟอร์ม เมื่อมาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติต้องเคารพกฎหมายไทย นี่ไม่ได้เป็นการรังแกใครนะคะ เราพร้อมที่จะดำเนินการตามคำสั่งศาลกับทุกแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ Facebook เท่านั้น แล้ววันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ เดี๋ยวรอฟังดูเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส มีการนัดหมายที่จะแถลงข่าวเรื่องนี้ที่อาคารสำนักงานใหญ่ของ แคท บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนี่แหละ ส่วนเมื่อวานอีกท่านหนึ่งที่มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในประเด็นนี้นะคะ คุณดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ที่บอกว่าเวลานี้ฝ่ายกฎหมายของกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้กำลังพิจารณาข้อกฎหมายและที่มาที่ไปของเรื่อง แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยเมื่อมีการกระทำความผิดก็ต้องใช้กฎหมายของไทยเข้าไปควบคุมให้เกิดความถูกต้อง การจะมาอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายระหว่างประเทศอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงค่ะ แต่จะใช้ได้ในกรณีนี้หรือไม่ต้องลงไปดูกันในรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจาก Facebook ประจำประเทศไทยมาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิการอฟังการแถลงข่าวไปด้วยกันค่ะ